สวัสดีจ้า มื้อนี้พาน้องหมาอาชีออกมาย่างเล่นอีกแล้วจ้า ถ้าได้ย่างออกมาข้างนอกนี่ มีความสุขหลายเนาะ ชีวิตของน้องหมานั่นน่ะ พุ้นน่ะ แล่นกินๆ อยู่พุ้นน่ะ คักแท้ๆ ป่ะนี่ สิพาไปย่างชมสวนสาธารณะจ้า
โอ้ ดอกอีหยังนี่งามดีตัวนี้แหม หั่นนะ ข้างในของเขาน่ะงามเด้น่ะ เป็นสีม่วงแหมจ้ะ มีสีม่วงเป็นจุดๆ เนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ดีแท้ๆ โอ้ เพิ่งรู้ว่าต้นนี่มันมีดอก แล้วก็ใบมันคือรูปใบโพธิ์นี่แหมนี่ เป็นรูปใบโพธิ์เนาะจ้ะ เออ งามดี เออ จ่องลงมาให้หมู่เบิ่งก่อน โอ้ เป็นพุ่มเป็นพวงงามตัวนี้แหม เฮ็ดไปปักแจกันสิได้เด้เนาะ งามงาม ดอกไม้ตามธรรมชาติจ้ะ อย่าลงไปในน้ำเด้อหั่น
บางเทื่อน้องหมาอาชีก็ฟังอีสานรู้เด้อจ้ะ ถ้าบอกว่าเกิบยาย เกิบยายนี่มันฮู้เด้
ช่วงนี้ก็คนออกมาย่างหมา พุ้นน่ะ ว่าหมาตัวนั้นแล่นหันเลยสีดำน่ะ เออ มันแล่น หมาอาชีมันสิแล่นไปหาเขาบ่นี่วิก แน่ มันหยังระบาดที่นี่ โอ้ ไผสิอาบน้ำให้นี่ เฮ็ดจังซี่ ไม่เอานะ ยายไม่อาบน้ำให้นะ แล้วกลับมาทางนี้วิก กลับมาทางนี้ กลับทางนี้เร็ว กลับมาหาเบิ่งต้นไม้ต้นไรนี่นะ นี่นะ อันใบมันน่ะนะ ใบมันก็คือใบอัน มาหายายเลยมา เนี่ย อีกตัว โอ้ อีกตัวหนึ่งอยู่พุ้นเว้ย พุ้นน่ะมาอีกตัวหนึ่ง ช่วงนี้เขาก็ออกมาย่างหมาจ้ะ ฝนบ่ตก แดดออกพอลำไรนี่ คนก็ออกมาย่างหมา มันสิเป็นต้นวอลนัทเด้ต้นนี้นะ Ladda ว่านะ มันสิเบิ่งก่อนนะ มันแบบแก่ไปหั้นนะ มันบ่รู้มันแก่บ่แก่นั่นสิพี่น้องจ๋า มันสูงๆ อยู่นี่ เห็นบ่ นะ วอลนัท คือสิทันได้แก่ดอกหวา หลายอยู่หวา ต้นหมากถั่ว เขาเอิ้นหมากถั่วป่านะ ทันได้สุกดอกจ้า หมาสิแล่นไปพุ้น บ่ให้ได้แล่นเด้อเดี๋ยวนี้ เอาแล่นไปเลยฮะ หมาชีมานี่เหรอ หมาชี โอ้ แล่นนี่ แล่นหาหยังนั่นนะ
Archie, this way.
สวัสดีค่ะ พี่ Ladda ค่ะ น้องหมา up up ตรงนี้ได้ไหมลูก Up up, can he up up?
Yeah. No, he thinks it's up, up.
Up up, up up นี่
I don't think he can.
Up up. เออ Sit down, sit down minute เร็ว Sit down, sit down กับยายเร็ว
See him. Up, Archie, up, Nanny, up.
ชีวิตคนเมืองนอกค่ะ ชีวิตพี่ Ladda พี่ Ladda อยู่ประเทศอังกฤษจ้า พี่ Ladda มาย่างหมาจ้ะ มื้อนี้ก็เลยฮ้อน ก็เลยพักผ่อนนิดนึง อ๋อ ก็แน่น้องหมาน่ะ น้องหมานอนตรงนี้กับยายเลยลูก Sit down minute เด่น มีลูกสาวคนหนึ่งจ้ะ แล้วก็มีน้องหมาตัวหนึ่ง แล้วก็ยังทำงานอยู่จ้ะ เออ มื้อนี้ก็วันหยุดออกมาย่างหมาจ้ะ ชีวิตของคนเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่ไปเรื่อยๆ ค่ะ แต่น้องหมามันฮ้อนเด้อเดี๋ยวนี้ พาน้องหมาออกมาย่าง น้องหมาฮ้อน เอากินน้ำลูก กินน้ำ อายุก็สิ 6 ปีแล้ว 60 <laughs> อายุ 6 ปี อายุก็สิ 60 แล้วจ้ะ แต่ว่าก็เฮ็ดงานนวดเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีรายได้เด้ เฮาต้องหารายได้เพื่อความอยู่รอดเนาะจ้ะ อ๋อ น้องหมาอาชีนอนดื่ม เดี๋ยวเอากล้องมาจับน้องหมาอาชี น้องหมาอาชี good boy นะ เดี๋ยวยายเอาให้ดูน้องหมาอาชี น้องอาชี lie down drink the water เลยลูก ยายสิมาเว้าเม้ามอยก็เลยบ่ได้เว้านี่นะ น้องหมาอาชีอย่าทำกระเป๋ายายลูก นั่นล่ะจ้า ก็เลี้ยงหมาก็อยู่ไปเรื่อยๆ เป็นมื้อ มื้อนี้วันหยุดจ้ะ ความสำบายมันก็บ่มีสำบายโตนะนะ ทีนี้ก็เลยไปนวด ก็เลยปวดแอวเนาะจ้ะ ปวดมาตั้งหลังขึ้นมานี่ ขึ้นจนปวดมาหัว หมอบอกว่าให้อุ้มน้ำร้อนนะ ให้เอากระเป๋าน้ำร้อนแล้วก็มาวางใส่เอวใส่บ่า ก็เลยเฮ็ดตามหมอ ก็เลยไคแน่ แต่ว่าไคแน่ก็พอส่ำนั้นล่ะจ้ะ พอ ขอให้ตื่นขึ้นมายังมีชีวิตอยู่หั้นนะ นั่นล่ะก็พาเพื่อนๆ เบิ่งชมธรรมชาติเนาะค่ะ โต๊ะนั่งนี่ก็ดีดี วันนี้เขาเฮ็ดไว้เด้อ นี่เขาเฮ็ดไว้ให้ผู้ใดมานั่งก็ได้ ผู้ใดมาย่างหมาย่างหยังเสีย อ๋อ เดี๋ยวพี่ Ladda เอาอันนั้น เอารูปหมาให้เบิ่ง พี่ Ladda มันบ่ลุกขึ้นนะ เอาน้องหมาอาชีมา lie down ให้อยู่ให้ยายเลยลูก นี่นะนะ น้องหมาอาชีมาจะนั่งตรงนี้เลย มานั่งตรงนี้หายายเลยลูก Lie down for นี่ เอามาหา สวัสดีเพื่อนๆ ยายเลยลูก แน่ นั่นนะ เห็นแต่หลังมัน น้องหมาอาชีมานี่ลูก มาหายายนี่มา มานั่งเป็นเพื่อน
หมาข่อยบอกง่ายง่ายตั๊ว บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ยังว่าเบิ่งแหน่ <laughs> เว้าง่ายคักยังว่า เลี้ยงหมาปานว่าเลี้ยงลูกยังว่า จอมกวน จอมกวนเลยนี่นะ หมาตัวนี้พุ้นน่ะ มันสิมัดยายไว้พุ้นน่ะ มันย่างวนยายอยู่นี่นะ หมดมื้อหมดเว็น นั่น นอนแล้วบาดนี้
อยากย่างหั้นนะ
He wants to drink.
เอากินน้ำ
Let him drink. Good boy. Good boy.
เอาน้ำมานี่ เทมานี่ลูก วิ เทมานี่เดี๋ยว เทน้ำมานี่แล้วนะ ให้ยายเลย
I can't reach it.
เท เทลูก เทให้ยาย
You want more?
เออ เผื่อมันกินไง บางครั้งมันก็กินได้ล่ะ เอาน้องหมาอาชีกินน้ำเลยลูก
Don't let him drink too much.
บางครั้งมันไม่ให้กิน มันเป็นหมาดื้อนี่นะ
No, he good boy.
เอาหมา good boy sit down เลยลูก มันสิไปไส
Don't worry.
โชว์หางหมา หางโชว์หาง อาชี
What? He don't want to sit next to you.
มาสวัสดีเพื่อนยายแล้วลูกมา
He just don't want to sit next to you.
เออ ว่าอยากนั่งใกล้ยาย ต้นไม้มีหลายชนิดเด้อจ้ะ อยู่นี่นะ มีหลายแบบหลายชนิดจ้ะเพื่อนๆ โดนๆ น่ะสิได้ไปเมืองไทยเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นสิบๆ ปีพุ้นล่ะจั่งสิได้ไปเทื่อหนึ่ง ค่าเครื่องบินมันแพง เปิดขึ้นอีกนิดนึงอ่ะพี่ มองไม่เห็น เออ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ลดาพาน้องหมามาเดิน น้องหมาตัวนี้เป็นน้องหมา labrador ค่ะ นี่นะ นี่นะ โชว์ โชว์ยังไงทำนี่ โอ้ย ตาย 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 มันเป็นอีหยัง มันฮ้อนตินะ โอ้ย ตาย
Hey,
นู่นโชว์ออฟ โอ้ย ขาของแล้ว ขาของแล้ว โอ้ย น้อง เนี่ย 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 เนี่ย
Mind his leg, Mum.
Come to ยายเร็วลูก Come to ยาย เอาหมาตัวนี้อายุกี่ขวบปิ๊ก
7.
7 ปีแล้วครับ หมา 7 ปีแล้วค่ะ คุณน่ะ เขาย่างหมาหลายโพดทางนั้นนะ เขาต้อง
No, stop all that.
เขาต้องนั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อน ว่ายาย ยาย take picture มันไม่หันหน้ามาเลย บางครั้งน่ะเอาเกิบยายนะ ไม่อยากให้ยายออกจากบ้าน เอาเกิบยายไปซ่อนไว้ เกิบยาย you know เกิบยายไง you know เกิบยาย อ่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปย่างต่อ ไปเบิ่งผลไม้ตรงนั้นนะ แม่ดาสิไปเบิ่งว่ามันสุกไปสำหรับต้นถั่วนะ มาเพื่อนๆ มาย่างต่อจ้า มา
One more, Dinky?
เอาน้ำเลย หมาอาชีนั่นน่ะ เหยียบน้ำแล้วนั่นน่ะ
Come.
โอ้ น้องหมาตัวนี้นี่ ไป ไปต่อแล้ว ไป ยาย ยายเป็นไอ้นี่ให้ยาย เป็นดาราให้ยาย เดี๋ยวยายสิไปพาไปเบิ่งกัน หมากอันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ
Oh, acorns.
อีหยังก่อ
Acorns. They're acorns or not?
Acorn.
Don't know.
Corn อันนี้ I think squirrel eat it, yeah.
Yeah, they do.
ต้นโคนตัวนี้
No, acorn.
หมาก ต้น acorn acorn หมากไม้ทางประเทศอังกฤษยุโรปนั่นก็เป็นแตกต่างเนาะจ้ะ หมากนี่กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ กินบ่ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอาหมาก acorn มาให้ดูจ้า มันกินบ่ได้เด้อจ้ะหมากอันนี้ ถั่วอันนี้ แต่กระรอก กระรอกน่ะมันกินจ้ะ แต่คนบ่กินเนาะจ้ะเนาะ Acorn
See?
หมากไม้มีหลายอย่างจ้ะ จะเอาหมากไม้เมืองหนาวมาให้เบิ่งจ้ะ เอ้า เมื่อยนอนแล้วบาดนี้ เอานอนปานเบบีเลยบาดนี้ บาดบอกให้นอน บาดบ่นอน บาดนั่นนี่นอนเอง ไปให้นี่เมือบ้านแล้ว โอ้ ซ่างเป็นนี่ หมากถั่วนี่กินได้เด้อจ้า นี่นะหมากวอลนัทนี่นะ วอลนัทอยู่นี่ เอ๊ะ มันสิแก่ไปวะ เดี๋ยวพี่ Ladda เก็บลงเก็บหน่วยนี่ดู เก็บหน่วยหนึ่ง เก็บหน่วยหนึ่ง ถ้ามันแก่แล้วพี่ Ladda สิมาเก็บอีกหั้นนะ นี่หน่วยนี่ มันสิแก่ไปฮะ เก็บเบิ่งดู ถ้ามันแก่แล้วจั่งสิมาเก็บอีก มันสิหล่นลงในนี่นะ กระรอกก็สิเอาไปกิน นอนอีกแล้ว น้องหมาที่ชั่วสิฮอดบ้านนี่นะ นอน นอนเลยเนี่ย เอ้า มาอาชี ไป ย่างเมือบ้าน ชั่วสิฮอดบ้านแล้วนะ ทางใต้นี่เขาสิเก็บหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ พี่ Ladda มาบ่ทันดอก นี่ทางใต้นี่เขาสิเก็บหมดแล้ว เอาบ่รู้ว่ามันแก่บ่แก่เนาะ เดี๋ยวเอาไปลองเบิ่งก่อน ถ้ามันแก่แล้วนะ พี่ Ladda จั่งสิมาเก็บจ้ะ เออ yeah, in a minute, darling. มันก็บ่ดกปานใดดอกจ้า นี่เด้อจ้ะ เป็นหมากจั่งซี้เด้อจ้ะ หมากนี่นะ ต้องไปเก็บ แก่ก่อนเด้อ โอ้ ลม มันแก่แล้วจ้ะ แต่ว่ามันสิบ่แก่ดอก จ้ะ ว่า
พากันย่างเล่นโดนแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนน้องหมาอาจฉีเก็บลูกเทนนิสได้ สิเอาไปเล่นไสล่ะบาดนี้เทนนิสนั่นน่ะน้องหมาเอ้ย ถึงบ้านนี่ต้องล้างดีๆ จักว่าของผู้ใด หมามันมักเล่นลูกฟุตบอลนั่นนะ ถือบ่วางเลยอะ บอกว่ายายขอ ยายขอก็บ่ให้นั่นนะ ได้ลูกฟุตบอลลูกหนึ่ง กลับบ้านก่อนเด้อจ้า คุยกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า